เดือนละล้านสองล้านอันนี้ก็ว่ากันไป
ก็ยังไม่ถึงนะอย่างนั้น
<laughs>
มาดูเกมแรกที่รอคอยครับมาดูกันในตัวเกมที่หนึ่งกรุ๊ป บี กรุ๊ป ซี ครับเบอร์มิวด้าเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ก็ไหลเครื่องบินมาจากสนามยิงเป้านะครับผ่านชิปยาร์ดแล้วก็ตัดออกมาเซนโตซาก่อแก้วทอรัสครับ
อืม
กับทางด้านของ เจ วี Sport เหมือนจะมีประเด็นกันเลย แล้วแหมทอรัสรู้มากซะด้วยนะครับแล้วเขาเล่นแบบนี้ตลอด
ครับ
นะส่งคนหนึ่งไปที่ชิปยาร์ดเพื่อรอชุบนะครับขอให้ไม่มีเหรียญสาธุ
ใครจะได้ไปต่อในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับรวมถึงไปต่อในงานออฟไลน์ที่ประเทศไทยด้วยก็มารอลุ้นกันแล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนกันด้วยแต่ว่าเปิดมาก่อนตอนนี้น็อกไปแล้วครับ
โอ้แล้วเป็นทอรัสที่น็อกได้ด้วยครับ
โอ้โหเป็นทีมไทยหนึ่งทีมที่ปะทะอินโดนะครับ เจ วี นี่ก็อย่างที่เรารู้กันดีครับเปิดมาก่อนแต่ว่ามันเป็นแค่คิวแรกที่ไม่ได้มีผลอะไรมากมายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมารอดูกันทางด้านเดวิดตามเข้ามาเป่าต่ออีกหนึ่งคนแล้วเป็นทางด้านออกัสที่ล่วงลงไปเฮ้ยแล้วแบบนี้ล้มไปสองคนล้มไปสองคนแล้วถ้าเกิดล้มไปหนึ่งคนนี่จะลำบากเอานะครับทางด้านตัว เจ วี ครับ
หายไปหมดแล้วก็เหลือแค่คนเดียวครับตอนนี้ เจ วี Sport แล้วทำให้ทางด้านของทอรัสเนี่ยได้สองเมืองเต็มๆ
นี่ครับ
ตามหรือเปล่าครับลิมิตต้องออกก่อนแล้วครับ
โอ้โหแล้วมีทางด้านฝั่งตัวโอนิกด้วยโลโก้เขาน่ารักนะเป็นรูปน้องเม่นนะ
ตามว่า เฮ้ย
ตู้กดปืนก็ไม่ได้กดครับแล้วตามมาตรงนี้นี่มีโอกาสครับ เจ วี ขอดีดหนีต่ออีกหนึ่งทีบินไปบนแพเงินครับเข้ามาใน blue zone รู้ทั้งรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองครับ
โอ้โหหรือว่าเหนื่อย
อืมแต่อยากได้ของที่อยู่สูงอะ
เฮ้ยนี่
คือยังไงมันก็ต้องขอลองดูสักทีนะ
แทดัดแทดัด
<laughs> โอ้กีตาร์กีตาร์ขึ้นเลย
ใช่ใช่ใช่
กีตาร์ขึ้น
โอ้ชอบแล้วคนดูชอบแล้วอันนี้เมื่อวานเมื่อวานคนเดียวไม่มี
ตรงนี้ เออ
ผ้าคนเดียวไม่มี
โอ้โหทางด้านตัวของทุสครับไปเก็บตรงนี้มาทางด้านการหายไปต่อทางด้านตัว เจ อี เค ไปชุบคืนมาครับถือว่าปะทะกันเดือดตั้งแต่ต้นเลยแต่ว่า เจ วี ยังไม่ eliminate ออกไปแต่โดนยิงไล่อยู่ตรงนี้ไม่น่ารอดฮะ
แล้วเป็นทางด้านของ CGGG ที่เขาครองพื้นที่ตรงนี้อยู่นะครับเขาไม่อยากให้ใครเข้ามา แย่งของเขาไปแล้วเลเซอร์หนึ่งหกครับได้ แอล บี ที มาหนึ่ง headshot จาก P Sport
โอ้โหไม่ไหวครับลิมิตไม่ไม่น่าจะไหวครับจบสิบสองไปเลยครับคือลงไปเจอทอรัสตัดตั้งแต่แรกด้วยรวมถึงพอจะเดินไปได้ที่ตู้กดปืนพี่เมฆโดนเขาล้อมไม่หมดเลย
จบเลย สิบสอง เจ วี ไปก่อนเมื่อวานเนี่ยเขาทำไว้ราวๆแปดสิบคะแนน
ครับ
วันนี้เขาก็บอกอีกว่าขอเป็นแบบสองรอบเนี่ยแปดเกมเขาอยากได้สักหนึ่งร้อยหกสิบถ้าหนึ่งร้อยหกสิบมีสิทธิ์ที่จะติดอันดับหกต่อเลยนะครับ
อืม
เอ วี อาร์ ดึงคืนมาสองคนแล้วปีเตอร์ครับไปน็อกดาวน์ดาโก้ได้เนี่ยดาโก้เนี่ยวิ่งตามเขามาแล้วพีสปอร์ตครับ โอ้จ้าเอใส่เลยกันล็อตแล้วก็ได้มาหนึ่งคิวครับ
ตัวทางนั้นทีมเวียดนามในทัวร์นาเมนต์นี้เท่าที่ดูตารางคะแนนเนี่ยยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ
มีแค่ทีมแฟลตเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยทีมแฟลตถือว่าเป็น ตัวร้ายทางธรรมชาติของทีมไทย
อืม
ลงตัด Reverse Red ลงตัดบุรีรัมย์ แล้วก็ลงตัด Attack All Round โอ้โห เยอะมาก
โอ้ยแล้ว ขับรถมานี่คือเบิ้ลเสียงให้รู้เลยครับว่ามาครับทางด้านตัว อาร์ คิว ครับแล้วตัวของดัสมาตรงนี้แต่ว่าทางด้าน พี อี ชุบเพื่อนมาหมดแล้วจากตู้กดปืนเมื่อสักครู่ครับ
ครับแล้วไม่เห็นด้วยนะเนโร่นี่จูเก่งเหมือนกันนะครับ
แต่เสียงรถมาไกลขนาดนั้นเป็นใครก็ต้องหลบนะ
อ่าต้องหลบต้องหลบก่อน ไม่รู้ว่ามากี่คนนะครับ
ขับเข้ามาใน โกดังเลยนะครับเมื่อสักครู่แล้วก็มีการปะทะกันต่อครับทางด้านทอรัสเล่นกับทางด้าน เอ วี อาร์ อยู่ครับ ตรงนี้รัชเข้าไปเก็บทางด้านตัวดาโคและน็อกดาวน์และอิมิเนตออกไปเลยดาโคนี่กลายเป็นว่าล้มหลายรอบเกินไปแล้วฮะ
อ่าเนี่ยฮะ ให้ทุกแก่ท่านครับตอนนี้มาถึงตัวแล้วก็ เอ วี อาร์ มาถึงอู่เรือเลย
แล้วไอ้ขาวไปแล้วขับคูเบต้าไปแล้วตรงนี้นี่
เออไอคาวครับโอ้ไอคาวนั้นอยู่กับโอ้โหแม่เรียมฮะ
โอเคไอ้ขาวครับ ทองกวาว
<laughs> คนละเรื่องกันโทษที
เรียมอยู่กับขวัญ ไปสับสนซะด้วย
<laughs>
ทวิกเจอทางด้านตัวอีคาวครับกดเข้าไปตรงนี้หนึ่งครับทางด้านทอรัสยังชุบกลับมาได้อยู่สำหรับทางด้านตัวดาร์คโคแล้วก็ได้ยิงระยะไกลด้วยครับทางด้าน เอ วี อาร์ ก่อนหน้านี้นี่เปิดน็อกไปได้ก่อนแต่ว่าตอนนี้นี่กลายเป็น สี่สี่ เท่ากันทางด้านตัวรัสไปเก็บทางด้านตัวน้องมาได้ครับพยายามจะเข้าไปสู้แค่ไหนแต่ดูเหมือนก็จะเสียเปรียบอยู่ดี เอ วี อาร์ เข้าไปปราบตรงนี้มาหายไปอีกหนึ่งคนยิงต่อไปหนึ่งคนแล้วระเบิดเก็บอีกหนึ่งคนด้วยเป็นทางด้านตัวรัสกับรีเทิร์นที่ปราบ ที อาร์ ไปได้อย่างละคนครับ
เหลือทอรัสแค่สองคนครับจะไปยังไงเพราะว่าตู้ใกล้ๆเนี่ยมันก็อันตรายเกินไปแล้วหอยสังเปิดน็อกดาวน์แรกมาจากฮองอาร์พีอีสปอร์ต
แท็กอเรานี่ยังคงต้องลุ้นอยู่นะสำหรับฟอร์มในทัวร์นาเมนต์นะตอนนี้นะครับ
ครับ
เหลือการแข่งขันนี่ก็ลดน้อยลงเรื่อยๆด้วย ดาโคนิ่งๆเลยจังหวะนี้
ลงยากด้วยแล้ววันมอไปน็อกดาวน์จัมก่อนครับแล้วยิงกันเองแล้วเคโรโรสวนคืนปีเตอร์มาได้หนึ่งน็อกดาวน์เหมือนกันครับ
แต่ว่าภาพที่เห็นนี่คือต้องเอาตัวรอดจาก เอ วี อาร์ ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับกลับมาครบสี่ด้วยดาโคนี่น่าจะต้องยอมทิ้งไปก่อนเลยครับจับภาพคนอื่นได้เลยนะว่าดาโคนี่น่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ
<laughs>
จุดนี้ไปดูไทยชนไทยดีกว่านี่
นี่เป็นไง
แค่เปลี่ยนทีมไม่ใช่
<laughs> เป็นไงรีเทิร์น
เอ วี อาร์
เออเขาอยากดูเขาอยากดูตรงนี้
รีเทิร์นนี่คนละคนกับรีเทิร์นไทยนะ
ไม่ใช่คนละคนกัน
อ่าแต่ชื่อเดียวกันเฉย
อุ้ยแต่ว่าทอรัสยังตามไปดึงเพื่อนกลับมาได้อีกหนึ่งคนนะครับ
ครับ
เนี่ยทีมต่างชาติโดยเฉพาะอินโดเนี่ยตายยากพอสมควรเขาหาวิธีการเอ่อหาเหรียญเก็บเหรียญดึงเพื่อนได้ดียิ่ง patch นี้เนี่ยมันบางบางจังหวะมันก็ดึงจากตัวเองได้เลยนะ
อืม
จาก shop ส่วนตัวของเขานะครับ
ครับ เราก็ยกย่องอินโดมาเสมอว่าเขาเหมือนไฮด้านะตัดไปหนึ่งหัวก็งอกมาใหม่สองหัวนะครับ
ใช่
ตัดสองงอกสี่ตัดสี่งอกแปดนะครับตรงนี้
โอ้โห นี่มันสองเท่าเลยนะ
ใช่
โบกี้ก็ดึงจำกอนกลับมาแล้วนะครับ CGGG ก็เหมือนจะไม่ได้เล่นต่อกับ Attack All Round ละ แล้วเราก็นั่งดู เอ วี อาร์ Farm ไปก่อนนะครับ
ใช่ครับ ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้
<laughs>
แต่ว่าอีกในขณะหนึ่งมุมอื่นก็ไม่มีปะทะเหมือนกันแหละ
โอ้ย
ก็เข้าใจได้
โอโทดักครับเกมนี้เลือกที่จะเล่นการขับรถอ้อมมาไต่ด้านหลังมานะครับ
ครับ อ่า อ่าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกับพวกเราก่อนนะครับ เจ วี จบไปก่อนอันดับสิบสอง
ไม่น่าเชื่อแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็มีเกมพลาด
อืม
แต่ว่ามันก็กลับมาได้
ครับ
กลับมาได้เหมือนกัน เดี๋ยวดูว่าเกมที่สองจะเป็นยังไง เกมนี้เนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยว่าทอรัสเขาก็เลือกเล่นตามแผนเขาเขาส่งมาแจมส่งมาเล่นสามคนสองคนแม้ว่ามันจะพลาดแต่เดี๋ยวเขาชุบได้
อืม ครับ ใช่
เพราะว่าเนื่องด้วยตอนนี้เหรียญมันหาง่ายกว่าเดิมเยอะแล้วก็การชุบมันค่อนข้างที่จะง่าย
แต่ประเด็นคือ เจ วี ชุบไม่ได้นะรวมถึงการที่พลาดไปโดนตัดสองคนเร็วเนี่ยมันเลยเหมือนจะไม่มีอะไรไว้ตอบโต้ด้วยนะครับ
ใช่ครับทรัพยากรในช่วงต้นเกมลงมาแล้วปืนไม่ดีอ่ะฝั่งตรงข้ามเป็นเวกเตอร์
อืม
พวกเขานี่ยังไม่แทบจะไม่มีปืนเลยนะเพราะว่าไปลงกระจุกตัวกันอยู่บริเวณตรงตู้เก็บเอ่อตู้กดปืนนะครับ
ครับ
มันก็เลยทรัพยากรค่อนข้างน้อยเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับเข้าสู่เกมกันนะครับ
อืม ก็ถือว่าเป็นรุ่นปาฏิหาริย์ของ Free Fire นะกับ เจวี
อืม
รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเรียกฟอร์มกลับมาได้เมื่อไหร่
ใช่ แล้วมีการเปลี่ยนแปลง line up ด้วยสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ก็มีคูก้าเข้ามาเสริมทัพนะครับสำหรับ
อืม ครับ
เจ วี E Arena เก่า
อืม
อ่า E Arena เก่านะครับ
ถูกต้องที่เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนต้นสังกัดกันไปนะครับช่วงนี้ในวงการอีสปอร์ตนี่ก็มีข่าวสารต่างๆมากมายก็สามารถไปติดตามได้ของตัว Free Fire เนี่ยก็มีการย้ายสังกัดมีการทดสอบโอ้โหหลายๆทัวร์เลย
อืม ใช่ มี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 เชสมีการย้ายทีมหลายๆคนก็น่าจะทราบข่าวกันมาบ้างแล้ว
นะครับ อืม
นะครับแล้วก็มีสังกัดใหม่ด้วยหลายๆสังกัดที่เข้ามาในการแข่งขันของเรา
ครับ ถูกต้องซึ่งหนึ่งในสังกัดที่น่าจับตามองเนี่ยมันคือสังกัดอะไรนะพี่เมฆ
อะไรคอคอสักอย่างอ่ะอะไรคอคอนะ อะไรคอคออ่ะ
<laughs> คอหูปากจมูก
อ๋อนั่นโรงพยาบาลละ
เอ่อโรงพยาบาล
เออคอเมมโมรี่สปอร์ต
อ่า ครับ
รอดูนะฮะ
ฝากติดตามกันด้วย
ไม่มีอะไรเลยเน้นขายเสื้ออย่างเดียว
<laughs> ผ่านนิดอย่างเดียวไม่มีการแข่งขันแต่กลับมาดูภาพตรงนี้เกมกลับมาแล้วครับทางด้านตัว ที ดี เค เข้าไปเล่นมาเล่นกับ อาร์ คิว ตรงนี้แล้วกลายเป็นว่าตอนแรกเนี่ยเป็นทางด้านแฮนที่ชุบคนมาได้ด้วยครับ อาร์ คิว แทบไม่เสียเลือดเลยครับอันนี้ปะทะกันจริงหรือเปล่า ดูครับดวลกันอยู่นี่ อาร์ คิว ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยในขณะที่ ที ดี เค เนี่ยเหมือนจะลำบากในการที่ต้องเป็นฝ่ายเจาะวงเข้ามาก่อนครับ
อ้าว
มีเข้ามาตรงนี้ทางด้านเซนล่วงลงไปแต่ว่าทางด้านแทร็ปยังได้เคาะมาอยู่แล้วเนี่ยเพิ่งได้น็อกครับตรงนี้ทางด้านตัวแทร็ปยิงค่อนข้างแม่นเลยเก็บทางด้านตัวเลกาล้อไปได้แล้วก็เข้ามาชาร์จตรงนี้เก็บทางด้านเลกาล้อไปแล้วเก็บทางด้านตรงดัสไปด้วยครับ อาร์ คิว ตอนแรกนี่แทบไม่เสียเลือดเลยตอนนี้กลายว่าเหลือทางด้านเลเซอร์กับทางด้านตัวอาเบแค่สองคนเลเซอร์ล่วงลงไปแล้วมีโอกาสที่ทางด้าน อาร์ คิว นี่อาจจะจบแต่ว่าเป็นทางด้าน ที ดี เค ที่จบก่อนครับดวลกันหนึ่งหนึ่งเมื่อสักครู่นี้บีบไป ที ดี เค จบอันดับสิบเอ็ดไปได้ อาร์ คิว ยังเอาตัวรอดออกไปได้อยู่ครับ
อาเบเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถพลิกสถานการณ์ให้เพื่อนได้หลายครั้งมากสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ
อืม
อย่างเมื่อวานโดนรุมสามจาก Reverse Red
ครับ
เอาคืนมาได้อาเบคนเดียว
ตอนนี้ก็ถือว่า เมื่อสักครู่ตัดสินใจดีนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดโดนตัดตรงนั้นนี่ก็หายหมดไปแล้วครับทางด้าน ที ดี เค เนี่ยไปเสียทรัพยากรเบื้องต้นเยอะด้วยทางด้านเบลงมาจะเล่นกับตู้ครับแต่ว่าเจอคนดักอยู่บริเวณตู้แล้วโดนดักเป็นกระต่ายเลยแต่ว่าทางด้านตัวแฮนด์เนี่ยโดนดักคืนเหมือนกันเป็นทางด้านตัวของดักที่ตรงนี้นี่ไปโดนชุบคืนมาแล้วยิงกลับมาได้ครับไม่ได้ชุบจากตู้นะชุบมือนี่แหละคือดึงกลับมาเลยแต่ว่าแค่ไปเล่นที่ตู้ก่อนครับ
โอ้ อ่าดึงกลับมา อย่างรอดก็อาเบ เพื่อนตามมาได้นี่ประตูวาร์ปนี่เป็นอีกหนึ่ง meta ใหม่
ครับ
ที่ Impact กับเกมมากๆนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายการเข้าวงหรือว่าการเข้าทำ เปลี่ยนจังหวะเกมได้เยอะเลยครับ
รอดูว่าจะเล่นกันยังไงเนี่ยสำหรับประตูวาร์ปนะครับ ถ้าใครใช้ได้คล่องเนี่ยเรื่องของมือที่สามเรื่องของการตลบหลังนี่ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ
โอ้โดยเฉพาะถ้ามือ snipe มีประตูวาร์ปแล้วสามารถโยกย้ายจุดตัวเองเพื่อการ cover ได้เก่งมากดีมาก นะฮะ
พี อี ครับกำลังค่อยๆขยับไปเรื่อยๆครับถือว่าลงกันช้าแล้วก็ยิงกันไม่ค่อยเยอะนะครับผ่านพ้นมาตรงนี้นี่
ใช่ครับ
เก้านาทีเกือบจะสิบนาทีนี่เพิ่งหายไปสองทีมแค่นั้นเอง
ยังเหลืออีกสามสิบเจ็ดคนนะครับด้านหน้า
ครับ
พี อี เมื่อสักครู่นี้มี ไอ เจ ยิงกับ อาร์ คิว แล้วก็มีนี่ฮะออนิกอีสปอร์ตก็โดนจำกรน็อกดาวน์ไปครับพี่เจ๊กพี่เจ๊ก
อืมอย่าไปยิงน้องเม่นน้องเม่นน่ารักโอ้แต่ว่าน้องเม่นไปแล้วครับตรงนี้
อ่า อ่า
ยังไม่เห็นการจับภาพที่แท็กออราวเลยนะ
อืม
ถึงแม้ว่าจะยิงเยอะแค่ไหนนะครับแล้วก็ CGGG เนี่ยที่ที่คนบางๆอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าไปปะทะกับแท็กออราวมาด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าครับดูวงกันดีกว่าครับ โอ้ซีจริงๆอยู่ครบนะสี่คนแล้วก็โอ้โหอยู่คนละฝั่งกับ
ครับ
Attack All Round ครับ
วงบีบมาที่บริเวณแถววิมาสกิสตริปก่อนนะครับ อย่างนี้นี่มีโอกาสที่วงจะบีบไปจบพื้นที่โล่งเลยนะถ้าเป็นแบบนี้ครับ
น่าจะช่วงปั๊มน้ำมันด้านบนบ้าน
อืม
L เนี่ยครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ CGGG มีสิทธิ์ที่จะยิงกับ Ranking eSport ก่อนเพราะว่าต้องแย่งพื้นที่ตรงนั้นนั่นแหละ เนินสูงก่อนจะลงปั๊มไปครับ
ด้วยความที่ทีมเหลือเยอะด้วยทำให้ความหนาแน่นบริเวณทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเนี่ยพอๆกันเลยครับ CGGG อยู่ในตำแหน่งที่ดีมากนะ
เนินเทพตรงนี้
มุมนี้นี่ไม่มีใครจะมายุ่งกับพวกเขาได้เลยนะครับ เนี่ยครับแล้วปล่อยคนอื่นที่ยิงกันไปก่อนเรื่อยๆครับตรงนี้เดอะแชงไปเก็บมาแล้วดูครับกระโดดเข้ามาเขาบ้าเอาให้เต็มหน้าเลยแล้วปิดตรงนี้ไปสบายๆครับ
โอ้โห
อี เอ็กซ์ พี
แล้วจำกอดก็ไปยิง F มาอีกหนึ่งคิวเหมือนกันครับ Expand ต้องเข้าวงมาแล้วครับแท็กออราวข้างหน้ามี ไอ เจ กับ อาร์ คิว กำลังยิงกันอยู่ด้วยครับ
สบายเลยครับแบบนี้ก็หวานคอแรง CGGG เอาเรื่องนะ น่าจะสบายๆครับในเรื่องของการรอเข้าวงเดี๋ยวรอวงบีบแล้วค่อยขยับก็ได้ครับ
ต้องดู ไอ เจ ครับเอายังไงด้านบนมีคนลอยลงมาลอยลงมาถึงพื้นไหมแล้วฮองอันครับยิงวีดี้ร่วงไปอีกคนหนึ่งครับ
อืม ครับหายไปอีกหนึ่งคนครับทางด้านฝั่งตัว เอ วี อาร์ ตัว ไอ เจ ครับขยับเข้าไปรอเล่นในจังหวะตรงนี้อยู่ในบ้านตรงนี้กับทางด้าน เอ วี อาร์ ด้วย เอ วี อาร์ นี่ถือว่าเป็นทีมที่เดินไปไหนก็มีการปะทะนะแล้วมุมที่เขาเล่นนี่ก็ไม่ได้ดีสักมุมเลยครับ
ใช่ครับ
รีเทิร์นขยับเข้ามาเกาะเด้งแล้วด้วยไหลเข้ามาเล่นในบริเวณมุมฉากบ้านตรงนั้นได้เวลารูดครับทางด้านตัวรีเทิร์นแต่ว่าเหมือนจะล่วงลงไปก่อนตรงนี้โดนเก็บเข้าไปทางด้านตัวร้ายเข้าไปเทเลทางด้านตัวเดอะแชงได้แต่ว่าก็หายไปอยู่เหมือนกันครับกลายเป็นจำนวนคนที่ทางด้านฝั่ง
โอ้โห
ไอ เจ ดูจะดีกว่าเยอะครับเพราะว่ามีสามคนอ้อมไปอ้อมอีกหนึ่งทีติดไอวอลติดไอวอลตัวเองด้วยแต่ว่าทางด้านร้ายเข้ามาอ้อมตรงนี้แล้วตัดหลังได้ครับหายไปอีกหนึ่งคนเก็บทางด้านตัวเดอะแชงไปแบบนี้นี่จำนวนคนเท่ากันนี่ไอเจดูไม่ดีเลยครับแล้วตรงตรงนี้เข้าไปน้องเอเป็นทางด้านตัวของรัฐที่โชว์ฟอร์มได้ดีจริงๆเข้าไปเก็บตรงนี้มาแล้วหายไปอีกหนึ่งคนครับกลายเป็นว่าทางด้านตัวไอเจฟื้นขึ้นมาสองคนหายไปอีกหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งตอนนี้แต่จะชุบก่อนหรือเปล่าแต่ว่ามือที่สามมาแล้วไม่ต้องคุยเลยครับพีอีน่าจะเก็บหมดครับแบบนี้
แล้ว พี Sport ครับสวมรอยเลยครับสวมวิญญาณ ไอ เจ นี่พยายามจะใช้ประตูวาร์ปดันขึ้นไปด้านบนแล้วมี อาร์ คิว กดมาจากด้านหลังอีกหนึ่งตีครับ โอ้โหถือว่าเป็นการไฟที่ยอดเยี่ยมนะฮะ
แล้วเด้งตามไปด้วยนะครับทางด้านตัวดอนคลายเมื่อสักครู่เหมือนจะเข้าทะลุประตูวาไปแล้วตามเข้าไปตรงนี้นี่ฮะตามมาเลยแต่ว่าพอตามมาข้างหลังโดนตลบครับ อาร์ คิว มาเป็นมือที่สี่ครับตอนนี้ทางด้าน พี อี ต้องกลับไปตั้งตัวก่อนครับกลับเข้าประตูวามาแล้วไหลเข้ามาที่บ้านครับ
โอ้เดี๋ยวต้องตั้ง set fight กันใหม่ครับ รอดู CGGG จะเข้าตอนไหนเรมิลครับน้องดัตจาก อาร์ คิว ไปแล้วทอรัสเข้าวงมาแล้วครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่จริงๆลุ่มๆดอนๆตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะทอรัสแต่ว่ากลับมาในช่วงท้ายเกมได้ตลอดเลยครับ
เริ่ม ใช่ครับถึงแม้จะยังไม่ใช่ช่วงท้ายขนาดแล้วไอเจเปิดประตูวาร์ปตรงนี้มาอีกหนึ่งทีมหายไปแล้วเหลือแปดทีมครับหอยสังยังเล่นอยู่ต่อเนื่องไปเก็บทางด้านตัวเอ็กแพรมาได้แล้วระเบิดตรงนี้มาทางด้านไอเจพยายามจะเข้ามาแก้แค้นแล้วมีแค่คนสองคนนะแล้วทางด้านตัวเอ็กแพรจบระดับเก้าไปก่อนเลยครับไปแท็กออเราก็ยังไม่มีการจับภาพไปอยู่ดีแต่ปิดเอ็กแพรไปแล้วจ้ะ
อ่าก็ต้องดู P Sport จะเล่นกับ ไอ เจ เลยหรือเปล่าครับเพราะว่ามีขนาบข้างโดย อาร์ คิว อีกหนึ่งคน CGGG เล่นกับ Attack All Round เองเลยก็แล้วเป็นออนไฟน็อกดาวน์หอยสั่งไปพยายามจะยัดเข้ามาปีเตอร์แดนเข้ามาใส่เลยใส่ตรงนี้แล้วมีระเบิดตามงานมาแต่เขาปิดไอ้บอลบางไว้อยู่ครับแล้วยิงกดหัวเลยไหมไม่เจอใครแล้วอ้าวแล้วโดนขังขังกันเองแล้วเป็นปีเตอร์ที่น็อกดาวน์โฟกี้ไปแล้วกาลีจากออนิกยิงเคโรโรล่วงไปอีกหนึ่งคนคอคิวเก็บทางด้านของ
เข้ามาได้ครับเข้ามาได้ เฮ้ย
Attack All Round จบเจ็ดไปเลยครับ
คือไม่ได้เห็นจังหวะที่เข้ามาแต่ว่าปีเตอร์ตัวนี้ไหลต่อมาเก็บน้องเมนด้วยเข้ามาซัดตรงนี้หายไปอีกหนึ่งครับคมจริงครับ CGGG เราไม่ได้เห็นจังหวะที่เขาพุ่งเข้ามาทิ่มตอนแรกแต่เท่าที่เห็นนะเหมือน sniper เปิดก่อน
โอ้โห
แล้วเปรี้ยงปืนไปแต่ของเราล่วงไปหนึ่งคนเนี่ยจำนวนคนมันเป็นสี่ต่อสาม CGGG ช้าสบายเลยแล้วก็ speed ในการชาร์จ CGGG คือเร็วกว่านรกจริงๆครับตอนนี้
เร็วมาก แล้วโหนี่ดูทอรัสครับเล่นยังไงก็ยังรอดอยู่ครบทั้งทีมเลยแล้วอองอานยิงดาโก้ลงไป ยังจะตามมาชุบได้ให้ตายเถอะ
ต่อให้ล่วงกี่ครั้งนี่ก็ดึงได้อยู่ดีนะครับทางด้านฝั่งตัวทีอาร์
พีสปอร์ต
แล้วแป๊บเดียวเหลือสามทีมพี่เมฆ
เอาแล้ว แล้วเป็น ซี จี ที่มีโอกาสจะแจเป็นมือที่สามในไฟนี้ด้วยเนโร่กับทางด้านของดอนคลายยิงไอคาวกับนอตไปแล้วแล้วฮองอันก็ยิงสวนขึ้นเดวิดมาเป็น แอล บี ที ที่จะเข้าไปยัดตรงนี้ดาโก้คนสุดท้ายของทอรัสยังไม่ร่วง
แต่ มาแล้ว CGGG มาแล้วฮะ
วันมอยิงดอนคลายไปแล้วพยายามจะแจมขึ้นมาอีกคนนึงครับทอรัสล่วงไปแล้วว่ายังไง ซี จี ปิดงานต่อเลยหรือเปล่ากับพี่อีสปอร์ต
ไหลเข้ามาในบริเวณตรงนี้ CGGG รอเล่นกับทางด้านตัว พี อี อยู่เหลือกันแค่เจ็ดคนเท่านั้นครับตัวนี้อ้อมาตัดให้ดูเลยสามมุมกว้างตรงนี้ปีเตอร์เขาไปเคลียร์บริเวณด้านล่างมาแล้วพีเหลือแค่สองคนไม่น่าจะรอดทองการล่วงลงไปเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว CGGG ปิดงานครับทำกลางไอวอลที่ตั้งไว้อย่างหลากหลายออนไฟทางด้านตัวมองวิ่งรอไปได้กับทางด้านเนโรเนโรยิงขวาก่อนยิงขวาก่อนแล้วอ้อมาตรงนี้ขอเข้าประตูวับขอเข้าประตูวับหน่อยแล้วโดนปิดตรงนี้จนได้ครับจบอันดับสี่ไปก่อนหายไปหมดเกลี้ยงเลยครับสุดท้ายเป็นทางด้านบูย่าของ CGGG อีกครั้งครับ
นี่แหละครับสามที่สุดท้ายเป็น CGGG เมื่อสักครู่ตัวเลขมันอาจจะโชว์ผิดนิดนึงนะครับขออภัยด้วยเพราะว่า
อืม